ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องมาตามนัต เรื่องนี้คุณเต้ยรับฟังมาจากรุ่นน้องคนหนึ่ง ที่เรียนถ่ายภาพ แล้วต้องลงพื้นที่ห่างไกล จนทำให้เกิดเรื่องชวนสยองนี้ขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมา นัตกะด่อเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมในสังคมเมียนมา โดยมีบทบาทเป็นร่างทรงที่ทำหน้าที่ติดต่อกับนัต ซึ่งเป็นวิญญาณหรือเทพเจ้าที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ความเชื่อเรื่องนัตในเมียนมานั้นมีรากฐานมานานหลายทศวรรษ เป็นการผสมผสานระหว่างศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่น คนพม่าต่างนับถือและบูชานัตเพื่อขอพรในด้านต่างๆ เช่น โชคลาภ การรักษาโรค หรือการประสบความสำเร็จในชีวิต ว่ากันว่า นัตมาจากวิญญาณของบุคคลสำคัญที่เสียชีวิตอย่างน่าสลดใจ จึงถูกยกระดับให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังช่วยเหลือมนุษย์ในภพภูมิใหม่ และนัตที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของพม่า มีอยู่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตน ซึ่งทุกตนก็มีบทบาทและพลังพิเศษที่แตกต่างกันออกไป นัตกะด่อเป็นร่างทรงที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ระหว่างมนุษย์และนัต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเพศทางเลือก มีความเชื่อว่าร่างทรงนัตกะด่อมักจะเป็นผู้ที่มีสถานะเพศทางเลือกเท่านั้น การได้รับบทบาทเป็นร่างทรงนัตกะด่อจะช่วยให้พวกเขาได้รับการยอมรับในสังคม แม้ว่าในหลายพื้นที่ที่เพศทางเลือกอาจถูกปฏิเสธหรือไม่ได้รับความเท่าเทียม แต่ในกรณีของนัตกะด่อ ความเชื่อดั้งเดิมกลับถูกยอมรับและเชื่อว่าพวกเขามีพลังพิเศษในการเชื่อมต่อกับโลกแห่งวิญญาณ นอกจากนี้ในวิถีชีวิตของนัตกะด่อยังเกี่ยวพันกับการบำบัดจิตวิญญาณของผู้คนในสังคมพม่า โดยนัตกะด่อไม่เพียงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางกับนัต แต่ยังมีบทบาทคล้ายกับนักจิตวิทยาพื้นบ้าน ช่วยรักษาสมดุลทางจิตใจและความเครียดให้กับผู้ที่มีปัญหา นัตกะด่อจะถูกเรียกไปทำพิธีต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความสุขให้กับผู้คนอย่างสูงสุดในชีวิตประจำวัน บทบาทนี้จึงช่วยให้พวกเขาได้รับความเคารพจากชุมชน และมีอิทธิพลในสังคมพม่ามาจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ว่าบทบาทของนัตกะด่อจะอยู่ในกรอบของพิธีกรรมทางศาสนาและความเชื่อพื้นบ้าน แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของการยอมรับความหลากหลายทางเพศในสังคมแบบดั้งเดิมของชาวเมียนมา พวกเขามีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นในชุมชน โดยใช้พลังทางจิตวิญญาณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น อีกทั้งการบูชานัตและการทำพิธีนัตกะด่อยังเป็นที่นิยมในภูมิภาคมันดาเล จะมีการจัดงานพิธีบูชานัตอย่างแพร่หลายและกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเมียนมาที่ได้รับความเคารพ